สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ คลิปนี้วันนี้เราจะมาเปิดไพ่พลังงานกัน มาดูกันนะคะว่าตอนนี้นะ พลังงานของคุณหรือว่าเสน่ห์ของคุณกำลังจะดึงดูดใครให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คลิปนี้เราจะตั้งคำถามให้ไพ่กันเลยนะ มาดูกันนะคะว่าเสน่ห์ของคุณ ในระยะนี้ตอนนี้ช่วงนี้กำลังดึงดูดใครนะคะ ให้เข้ามาในชีวิตของคุณกันบ้าง คลิปนี้เราตั้งคำถามให้ไพ่กันเลยนะ มาดูกันนะคะ นึกถึงตัวคุณเอาไว้นะ นึกถึงตัวคุณเอาไว้นะคะ พลังงานของคุณจะดึงดูดใครเข้ามาบ้าง ขอให้ไพ่สำรับนี้ เปิดหน้าไพ่ให้เห็นเลยค่ะ เปิดพลังงานโดยส่งผ่านหน้าไพ่ให้คุณได้รับรู้รับชมกันเลย พลังงานของคุณเหมือนจะมีเข้ามาแล้วนะ มันบางท่านมีเข้ามาแล้วอะมีเข้ามาแล้วแต่อาจจะเป็นคนที่คุณยังไม่ถูกชะตาถูกใจถูกสเปคอะค่ะ คุณก็เลยเว้นระยะ เพราะว่าคนคนนี้พลังงานไพ่ใบแรกขึ้นก็คือมือกุมขมับมาเลย น่าจะเป็นคนที่คุณยังไม่โดนใจอะพลังงานนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เซนส์แรงนะ เป็นคนในเครื่องแบบได้ เครื่องแบบก็ทหาร ตำรวจ พยาบาล คุณหมอ ทำอาชีพเกี่ยวกับความเป็นความตายอะมูลนิธิ นายหน้าขายประกัน พลังงานนะคะทำร้านขายยาก็ได้นะ เป็นตัวแทนส่งเครื่องมือการแพทย์นั้นก็ใช่นะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องอะทุกอย่างอะได้หมด สายอาชีพมันเยอะค่ะ พูดไม่หมด พลังงาน มีเข้ามาแล้วค่ะตอนเนี้ย แต่ว่าดูเหมือนจะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าคุณไม่โอเคอะเพราะว่าขึ้นพลังงานความเครียดอะเสน่ห์ของคุณตอนเนี้ยดึงดูดให้คนบางคนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ พลังงานนะคะ กลับเข้ามาหรือพยายามเข้ามาวนเวียน หมอการเห็นสองราศีนะไพ่ขึ้นตำแหน่งเดียวกันเลยสองราศีเป็นชาวธาตุน้ำทั้งคู่ คนแรกเป็นชาวราศีมีนนะคะ คนที่สองเป็นชาวราศีพิจิก กำลังดึงดูดให้คนทั้งสองราศีนี้เข้ามา ถ้าไม่ใช่ราศีตามที่ไพ่ขึ้นก็เป็นตามสายงานที่บอกไปนะ คนคนนี้นะคะ มีบุคลิกนะ ค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่า ชอบหรือว่าเชื่อ ในเรื่องของความเป็นความตายเหมือนกันนะ บางคนก็ชอบไปทางของเก่านะคะ เครื่องรางของขลัง บางคนก็ชอบ อันนั้นคือนิสัยส่วนตัวนะ เป็นคนที่ออกแนวพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มเหมือนกันนะคะ ออกแนวสายเปย์อะ ออกแนวแบบ เออาเปเออาเปพลังงาน ค่อนข้างเป็นคนมีอีโก้ มีอีโก้ คนใดคนหนึ่งมีลูกติด น่าจะเป็นผู้หญิง พลังงานนะคะ เป็น feel ของคนบ้างาน คนทำงาน แต่คุณน่าจะไม่ชอบ เพราะดูจากไพ่แล้วคุณ เพราะคนคนนี้เครียดไง แสดงว่ามันน่าจะเป็นพลังงานของคนที่ไม่ตรงใจคุณอะคนที่คุณแบบ รอไม่มาสักทีไอทีเขามาก็ไม่ใช่ มันเลยทำให้คุณก็มี react กลับไปไม่มากก็น้อย แล้วมันก็ทำให้คนคนนี้สัมผัสพลังงานได้ว่าคุณไม่ค่อยที่จะ ให้โอกาส คุณไม่ค่อยที่จะให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้โอกาสนั่นแหละ ถูกแหละ เพราะว่าถ้าเป็นคนที่คุณไม่ชอบ คุณก็จะพยายามหลีกเลี่ยง คนคนนี้เครียดนะ เพราะดูทรงแล้วน่าจะชอบคุณมาก แล้วก็เป็น feel ของคนที่ชอบคุณมานาน เป็นคนมีอีโก้เหมือนกันนะคะ ค่อนข้างยึดมั่นถือมั่น ฉันมีดี ฉันเก่ง ฉันเจ๋ง ฉันเหนือ feel อย่างเงี้ย คนประมาณเนี้ย พลังงาน หรืออาจจะเป็นอีโก้จากสายงานที่ทำ มันทำให้ต้องมีอีโก้ มันทำให้ต้องมีมาดมีฟอร์ม อันนั้นก็พูดยาก ที่แน่ๆ น่าจะเป็นพ่อม่ายแล้วก็แม่ม่าย เป็น feel พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ มีลูกติดอะ1,000,000%เลยพลังงาน ค่อนข้างเศร้านะคะ เสน่ห์ของคุณไปดึงดูดคนประมาณนี้เข้ามาในชีวิต แล้วก็เหมือนกับว่าคุณก็ไม่ค่อยที่จะให้ความร่วมมือ ฉะนั้นมองว่ามันก็น่าจะยาก ยิ่งถ้าเป็นคนเก่านะ โอ้โห คนเก่าพยายามมาง้อใช่ไหม หรือต่อให้ไม่ใช่คนเก่า แต่เป็นคนที่คุณไม่คลิกไง เคมีมันไม่ใช่ มันไม่ได้อะสวยแค่ไหน หล่อแค่ไหน ถ้าเคมีมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่สไตล์เดียวกัน มันไม่ใช่ทางเดียวกัน บางคนก็เข้ากับลูกไม่ได้ นั่นนู่นนี่ คือปัญหามันหลากหลายค่ะ ปัญหามันล้านแปด เรื่องความรักของคนสองคน มันไม่ใช่ว่าแค่คนสองคนไง มันต้องมีผลสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย ทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งของคนคนนี้ มันมีผลกันหมด ลูกคุณไม่ปลื้มแฟนใหม่คุณอะ ความสัมพันธ์ก็ไปยากถูกไหม ลูกของแฟนใหม่คุณไม่ปลื้มคุณเนี้ย ความสัมพันธ์มันจะไปยังไงอะ ฉะนั้นมันค่อนข้างเหนื่อยนะคะ คนสองคนรักกันเนี่ยมันต้องค่อนข้างอดทน อดกลั้น นิ่ง สติ ใจเย็น โอ้โห ยิ่งถ้าเป็นคนใจร้อนนะ ไอ้ที่พูดมาคือทำไม่ได้สักอย่างเลย เพราะว่ามันสวนทางกับความเป็นตัวตนไปซะทุกอย่างอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันค่อนข้างมีปัญหา คือคนคนนี้รู้นะว่าไม่ว่าจะพยายาม action ยังไง สายเปย์ให้คุณแค่ไหน คุณก็ดูจะปิดกั้น ไม่ค่อยให้โอกาส พลังงานนะคะ แต่คนคนนี้ก็ไม่ท้อนะ เป็นคนที่เหมือนอยากได้ต้องได้เหมือนกันนะ บางครั้งก็ดูเป็นคนชอบเอาชนะ ในเรื่องที่ไม่ควรจะเอาชนะ โดยเฉพาะในเรื่องความรัก มองว่าน่าจะเป็นพลังงานของคนที่ชอบคุณมากๆ เพราะว่าไพ่ใบแรกก็มือกุมขมับมาซะขนาดเนี้ย แสดงว่ามันไม่ง่ายไง มันยากไง จีบคุณไม่ใช่เรื่องง่าย เข้าหาคุณไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วการที่จะให้คุณเปิดใจและให้โอกาส มันยิ่งไม่ใช่เรื่องง่าย พลังงานนะคะ ชาวราศีมีนกับชาวราศีพิจิกนะ เสน่ห์ของคุณตอนนี้กำลังดึงดูดคนสองราศีนี้เข้ามา พลังงานนะคะ คนราศีมีนนี่ทำได้ทุกอาชีพนะ รับราชการก็ได้ หรือไปสายความเชื่อเครื่องรางของขลัง นักโบราณคดีอะ ทำงานที่กรมศิลปากรอะ อันนี้เกี่ยวนะคะ หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับพระเครื่องเครื่องรางของบูชา เปิดร้านสังฆภัณฑ์อันนี้ก็ได้พลังงาน เพราะว่าพลังงานของคนสองราศีเนี่ยดูจะสัมพันธ์กันนะ น่าจะเป็นความชอบส่วนตัว บางคนทำจริงจังเป็นอาชีพ อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ ถ้ามันเป็นอาชีพสุจริต ไม่ได้ไปหลอกลวงต้มตุ๋นใคร อันนั้นไม่ผิดอยู่แล้ว พลังงาน ชอบคุณมากอะ ถึงขั้นดิ่งเลย แต่คุณน่าจะไม่คลิก ดูจากไพ่แล้ว เพราะว่าไพ่ขึ้นความอึมครึม ความที่มันยากจะเป็นไปได้ คือเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ชอบคุณฝ่ายเดียวอะมาตลอดอะแล้วก็น่าจะชอบมาสักพักนึงละ พักนึงนี่บางคนก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ บางคน6ปี บางคน8ปี ฟิลชอบมานานอะบางคน2ปี ตามจีบคุณมาแบบ โอ้โห คุณไม่ให้โอกาสเลย ตามเที่ยวไล่เที่ยวขือ ตามทักคุณเช้า ทักคุณเย็น โอ้โห พยายามเข้าหาคุณ โอ้ คนคนนี้อยากเป็นครอบครัวจริงๆด้วย ขึ้นมาอีกหนึ่งราศีนะคะทุกคน พลังงาน เสน่ห์ของคุณกำลังดึงดูดใครเข้ามา ดึงดูดชาวธนูด้วยค่ะ ธนูธาตุไฟ พลังงาน 1มีน 2พิจิก 3ธนู มีคนชาวราศีธนูเข้าหาคุณด้วยนะเนี่ย ถ้ายังไม่เจอจะเข้ามานะ อาจจะเจอจากการเดินทางขนส่งนะคะ พลังงานหรือคนคนนี้ทำเกี่ยวกับโลจิสติกก็ได้ อีกคนนึงนะ ที่เป็นคนธนูเนี่ย สายอาชีพไม่ fix นะ ไม่ใช่ว่าคนธนูต้องทำโลจิสติกทุกคนนะคะ แต่พูด ความหมายไพ่กลางๆให้ฟัง ฉะนั้นอาชีพไม่ตายตัว คนธนูอาจจะเป็นหมอก็ได้ เพราะชอบไง อยากเป็นหมอที่บ้านอยากให้เป็นหมอ เพราะว่าต้นตระกูลเป็นหมอเงี้ย ก็ไม่ผิด คนธนูอาจจะชอบของเก่าชอบสะสมพระเครื่องเครื่องรางของขลังเงี้ย ฉะนั้นความชอบของแต่ละคนไม่ตายตัว สายอาชีพก็ไม่ตายตัว ไม่ได้บอกว่าคนพิจิกต้องเป็นหมอทุกคนก็ไม่เสมอไป คนพิจิกอาจจะไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าชอบขายเสื้อผ้าเงี้ย มันอยู่ที่ตัวตนคนคนนั้นเป็นหลักด้วย สายอาชีพถึงหลากหลาย หมอการถึงไม่พยายามลงดีเทลอาชีพเยอะ เพราะว่ามันไม่ตายตัว แต่จะพูดแค่ความหมายของหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเท่านั้น พลังงานนะคะ เอาเป็นว่าให้คุณได้รู้แหละ ว่ามีคนคิดจริงจังกับคุณอะจริงจังเบอร์ไหนก็จริงจังอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ มองว่าตอนนี้มี3ราศีนะที่จะเข้ามาหาคุณ คือแต่ละราศีชอบคุณหมดอะแต่ประเด็นคือคุณจะคลิกใครล่ะ คุณจะชอบใครล่ะ มันเป็นอีกเรื่องนึง เพราะว่าบางท่านอาจจะเจอ feel ประมาณแบบว่าเข้ามาพร้อมกันทั้ง3ราศีเงี้ย แต่ไม่ใช่สเปคคุณทั้ง3คนอะ นิสัยก็ไม่ใช่ หน้าตาจะรับได้ แต่พอได้ลองคุยแล้วมันไม่ใช่ทางเงี้ย คุณก็ต้องปฏิเสธ ฉะนั้นเนื้อคู่ลำดับถัดไปก็จะเข้าหาคุณอีก คือตอนนี้คุณมีเสน่ห์ ต่อให้คุณจะอยู่ใน ที่ทำงานเดิม แต่งตัวเหมือนเดิม รูปร่างหน้าตาเหมือนเดิม แต่คำว่าเสน่ห์มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงคะ เสน่ห์มันคือออร่า เสน่ห์มันคือสิ่งที่คนอื่นเขามองคุณ แล้วเขารู้สึก เอ๊ะ รู้สึกคลิก รู้สึกสะดุดตา นั่นแหละคือเสน่ห์ บางคนก็เหมือนเดิมนะ แต่ดูมีออร่าขึ้น ไปทำอะไรมา บางคนก็แค่นอนหลับพักผ่อนกินอาหารที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองอะค่ะ การนอนสำคัญนะ การนอนนี่คือสำคัญมาก นอนให้พอพักผ่อนให้เป็นออกกำลังกายบ้าง ดูแลอาหารการกินออร่าคุณก็ออก โดยที่รูปร่างคุณอาจจะเหมือนเดิม ไม่ได้ผอมลง ไม่ได้อ้วนขึ้น อยู่คงที่อย่างเงี้ย หรือต่อให้บางท่านจะอ้วนขึ้น แต่มันก็ดูชวนมองอะ ดูน่ามองอะ ดูเจ้าเนื้อแบบ น่ารักอะ ดูน่ากอดอะไรอย่างเงี้ย คือมันพูดยากอะ เสน่ห์มันเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละคน เอาเป็นว่าตอนนี้คุณเสน่ห์แรง แล้วก็มีคนหมายตา มีคนจ้องคุณอยู่ แล้วก็จะได้เข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ พลังงาน แต่คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจหน่อยนะ เพราะว่ามันน่าจะมีคนที่คุณไม่อยากให้เข้ามา วนลูปกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ พลังงาน โอ้โห ยินดีด้วย หนึ่งในนั้นเป็นคู่คุณนะเนี่ย ยินดีด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นเป็นคู่คุณ หนึ่งในคนที่ กำลังจะเข้ามาหาคุณอะ บางคนเข้ามาแล้วนะ เป็นคู่คุณ แล้วถามว่าจะรู้ได้อย่างไร คุณต้องถูกชะตา คุณต้องปิ๊ง คุณต้องชอบ คุณต้องคลิก คุณต้องรัก นั่นแหละ คือคู่คุณ แล้วอีกฝั่งนึงก็คิดเหมือนคุณ นั่นแหละค่ะ คู่กัน แต่มันอาจจะไม่ง่ายนะเนี่ย พลังงาน โอ้โห เห็น2คนแล้วนะคะ2วันไม่ใช่2คน เดี๋ยวหมอการจะอ่านให้ฟังนะ ยินดีด้วยนะเนี่ย พลังงาน ตอนนี้ขึ้นมานะคะ มองว่าอย่างเร็วนะ ภายใน2เดือนเนี่ย 2สัปดาห์เร็วไปไหม หมอการให้2เดือนนะ ภายใน2เดือนคุณน่าจะได้เจอละ สำหรับคนที่ยังไม่มีเข้ามานะคะ 2เดือนนับจากวันที่คุณเจอคลิปนะ มีทั้งคนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีธนู เสน่ห์ของคุณนะคะกำลังจะดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตบ้าง พลังงาน อันนี้บอกคร่าวๆนะ บอกคร่าวๆนะคะ เป็นคนต่างชาติได้ เป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศนานๆจนได้สัญชาติ หรือเป็นคนไทยที่เคยแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วได้สัญชาติแล้วก็หย่าร้างก็ได้นะ หย่าร้างเลิกลาแยกย้าย คือดวงคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ อยู่คนละซีกโลกก็มาเจอกันได้ เจอทางไหน ออนไลน์ค่ะ โซเชียลไง เพื่อนของเพื่อนดึงดูดมา อัลกอริทึมดึงดูดมา ญาติแนะนำมา พลังงานนะคะ หนึ่งในนั้นเป็นคู่คุณนะ คุณจะรู้เองด้วยตัวคุณเอง คนที่คุณปิ๊ง คนที่คุณปิ๊งแล้วก็ปิ๊งคุณ พลังงานนะคะ เหมือนรักแรกพบอะ ทั้งๆที่อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว ก็ยินดีด้วยนะ สำหรับคนที่ยังอยากมีคู่เลือกให้ดีนะคะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ อาจจะขรุขระนิดหน่อย แต่มันจะต้องไม่มีอะไรที่มันดูเป็นอุปสรรคมากมายอะ ถ้าอุปสรรคมากมายมันก็น่าจะเป็นคู่กรรมซะมากกว่าพลังงานนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาแล้วเป็นคนที่ไม่อยากจะให้เข้ามาเลย ถ้าเข้ามาจริงๆก็ใช้คำพูดค่ะ ใช้คำพูดคุยกันดีๆ เราเป็นพี่น้องกันนะ เราเป็นเพื่อนกันนะ เราทำหน้าที่แค่พ่อและแม่นะ ต่างคนต่าง move on เถอะ เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ใช้น้ำเย็นเข้าลูก อย่าใจร้อนนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าฉันไม่ได้คนอื่นก็อย่าได้ มันจะเป็นผลร้ายกับคุณอ่ะ มันได้ยินข่าวใช่ไหมคะ ฟีลแบบฉันไม่ได้คนอื่นก็อย่าได้ เดี๋ยวคืออะไรที่มันจะทำให้คุณมีอันตรายอย่าทำ อย่าใช้คำพูดรุนแรงประหัตประหารกัน บางคนอาจจะไม่ตอบโต้คุณกลับด้วยคำพูด แต่บางคนอาจจะตอบโต้คุณกลับด้วยวิธีอื่นที่ไม่ดีหรอกค่ะ มันมีแต่สูญเสีย ฉะนั้นให้ใช้คำพูดคุยกันดีๆ สำหรับคนที่ไม่ต้องการให้คนที่แบบว่า คือบางคนก็ มันอาจจะเป็นคนเก่าของบางคนไง ฉะนั้นถ้าคุณไม่ต้องการคุณก็ต้องใช้คำพูดที่นุ่มนวล นุ่มนวลค่ะ คนสมัยนี้ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง ใจร้อนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ อายุมากก็ใจร้อนก็มีเยอะ ฉะนั้นคุณต้องนุ่มนวล ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหานะ คุณต้องนุ่มนวล ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบค่ะ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ต้องใช้ไม้นวม อย่าใช้ไม้แข็ง อันนี้แนะนำนะ พลังงาน เพราะว่าดูแล้วต่อให้มาแล้ว บางท่านเข้ามาแล้วนะ ตรงตามหน้าไพ่เลย ก็ยังไม่อยากเลือกใคร เพราะอยากอยู่กับตัวเองอะ บางคนเพิ่งเจ็บจากความรักเก่ามาหมาดๆ บางคนแผลยังสดๆ เพิ่ง 2-3 เดือนเอง อะไรจะมาอีกแล้วเหรอ ทำไมเนื้อคู่เยอะจัง ทำไมฉันเสน่ห์แรงจัง คือบางคนก็ฮอตจริงนะคะ บางคนก็หัวกระไดบ้านไม่แห้ง ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ฮอตมาก feel ขนาดอยู่นิ่งๆเงียบๆก็ยังจะเข้ามาจีบมาทักมาคุย มันอยู่ที่คุณอะทักมาถ้าคุณไม่ไปคุยต่อ คนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็รู้แล้วว่าคุณไม่อยากคุยเขาก็จะหายไปเอง ฉะนั้นถ้าคุณอยากตัดความรำคาญนะ คุณก็ไม่ต้องไปตอบไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปตอบอะคุณก็เฉยๆไปนั่นแหละ มันก็เป็น อวัจนภาษาแล้วว่าเนี่ยคุณไม่อยากจะคุยด้วย ฉะนั้นคนพวกนี้เดี๋ยวก็ถอยหลังไปเอง ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ อาจจะพลาดเจอสแกมเมอร์ได้นะ feel โปรไฟล์ดีเวอร์อะ โหโปรไฟล์ดีมากเลย มาจีบคุณเงี้ย คุณต้องเอไว้ก่อนนะ พลังงานนะคะ คุยกับคนที่รู้หัวนอนปลายเท้าดีกว่า ขนาดรู้หัวนอนปลายเท้าก็ยังหลอก เป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบสิบปีก็ยังหลอก ฉะนั้นสมัยนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งถ้าคบไปแล้วมีเรื่องเงินเนี่ย ต้องติดเบรกให้เยอะเลย ต่อมเอต้องทำงานให้มาก คุยกันสักพัก สักพักชวนลงทุน สักพักชวนร่วมหุ้นเอาละสแกมเมอร์มาในคราบมิตร มิตรแท้แล้วก็มิจฉาชีพพลังงานนะคะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ มองว่ามันมีพลังงานของคนที่รอคนที่ใช่ รอแบบมีสตินะคะ ไม่รอแบบ ไม่มีเหตุผลนะ หมายถึงว่า ใช้สติ แล้วก็บางคนเนี่ยก็เหมือนกับจะรอคนที่แบบว่างอนกันไปอ่ะ อยากให้กลับมาง้ออ่ะ หมอการเห็นไพ่นะ แสดงว่ามันมีพลังงานของคนที่รอคนกลับมาง้อจริงๆนะเนี่ย อยู่ที่คุณนะคะ เพราะว่าความรักมันคือชีวิตคุณนะ สำหรับคนที่รอคนคนนั้นมาง้อ ถ้ากลับมาง้อแล้วคุณก็ต้องใจเย็นนะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าประชด อย่ากระแทกแดกดันอะ ไม่รู้จะใช้คำไหนพลังงาน คือรักครั้งเนี้ย มันมีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้แต่งงานนะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ มีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้แต่งงาน บางคนก็รอ message เนี่ย สมัยนี้ไม่มีแล้วนะคะ ตู้จดหมาย รอ message แหละ มองว่าเป็นพลังงานของคนที่ยังรอคนมาง้อนะเนี่ย ก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าคนเก่าคุณกลับมาง้อนะ แล้วถ้าคนเก่าไม่มาคนใหม่เข้ามา ก็ลองคุยค่ะ ลองพูดคุยก่อน ลองพูดคุยกันก่อน ทำความรู้จักกันซะก่อน คุยดูนิสัยใจคอก่อน ลูกเต้าเหล่าใครทำมาหากินอะไร อาชีพแบบไหน มีตัวตนจริงไหม สแกมเมอร์หรือเปล่า คุณหมอปอยเปตไหม อะไรเขาเรียกอะไรอะ ไฮโซปอยเปตไหม ก็ต้องดูให้ดีอะค่ะ สแกนให้ดี คลิปนี้นะคะ หมอการจะค่อนข้างที่จะพูดถึงเชิงในหลักความเป็นจริงอิงไพ่เยอะนะ เพราะว่าไม่อยากให้ใครเจอสแกมเมอร์นะคะ ไม่อยากจะให้ใครเจอ ไม่มีใครควรจะต้องถูกหลอก โดยเฉพาะคนที่เชื่อในความรักนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบว่าคิดบวก อย่าให้ความคิดบวกของตัวคุณมันเป็นช่องโหว่ของคนที่จ้องจะหาผลประโยชน์อะ เอาเปรียบ คนพวกนี้ คือหวังอะไรที่มันระยะสั้นอะ feel เงินเดือนเยอะ คิดจะทำงานเก็บเงิน แต่ไม่มองว่าเงินที่เก็บมันเป็นเงินที่หลอกคนอื่น มันนรก นรกในใจ นรกบนดินอะน่ากลัวนะคะ มีชีวิตก็ทรมานใจแล้วตายไปก็ต้องไปเป็นอะไร ไปเป็นเปรตรับกรรมอะไรที่มันหนักไปอีก เพราะว่าหลอกลวง ผิดศีลอะยังไงมันก็บาปพลังงานนะคะ ฉะนั้นคุณก็ต้องมีสติ เหนือกว่ามิจฉาชีพพลังงานนะคะ อันนี้เตือนคนที่คุยหรือว่าเล่นแอปหาคู่เยอะๆนะ แอปหาคู่นั่นคือแหล่งของมิจฉาชีพเลยนะคะ โปรไฟล์เลิศหรู AI เนียน ตีโจทย์ให้แตกนะ เราต้องทันเทคโนโลยีนะคะ พลังงาน สำหรับคนที่ยังไม่รีบร้อนนะคะ ต่อให้จะเข้ามามากกว่าที่ไพ่ขึ้น ต่อให้จะเป็นวันอื่นที่เข้ามา ต่อให้จะเป็นราศีอื่นที่เข้ามาในชีวิตจริงของคุณนะ ก็ใช้การศึกษาดูใจ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูใจกันไปนะคะ เนี่ยเห็นปะโทรคุยกันก็ได้ วิดีโอคอลกันก็ได้ คุยจีบกัน ถ้าเป็นตัวจริงอ่ะ ต้องจีบคุณนานๆอ่ะ 6 เดือนขึ้นไปอย่างเงี้ย คุยกันนานๆ คุยกันวันละนิดหน่อย แต่ว่าคุยกันเป็นประจำ ถ้าคุณคุยกับต่างชาตินะ พลังงานนะคะ ต่างชาติก็หลอกลวงเยอะนะคะ ต่างชาติก็ไม่ได้ดีทุกคน คนไทยก็ไม่ได้ดีทุกคนนะ สมัยนี้ไว้ใจอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ ค่อยๆดูไป แต่ที่สำคัญก็คือคุณห้ามละเลยการทำมาหากินของคุณนะ ไม่ใช่แต่ละวันจดจ่อรอแต่คุย message ไม่ทำมาหากินอันนั้นก็ไม่ใช่ คนจะใช่นะ ต่อให้คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ อยู่แค่ที่ของคุณอะยังไงคนคนนี้ก็ต้องมาเจอคุณ ถ้าคนคนนี้มีตัวตนจริง พลังงานนะคะ ถ้าเป็นต่างชาติบินมาหาคุณเลยค่ะ ถ้ามั่นใจแล้วว่าคุณไม่ใช่สแกมเมอร์มิจฉาชีพอะบินมาหาคุณมาเจอคุณแบบตัวเป็นๆเลย อันนี้เรื่องจริงนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องใจร้อน อย่ากลัวว่าจะไม่มีคู่ ถ้ามีแล้วมันนรก อยู่คนเดียวดีกว่า ค่อยๆดูใจเย็นๆ ยึดสุภาษิตไทยโบราณนะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม คำคนโบราณนี้ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะในยุคนี้นะคะ ต่อให้เราจะไฮเทคโนโลยีแค่ไหน ต่อให้วิทยาการมันจะก้าวล้ำนำแค่ไหน แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ บรรพบุรุษท่าน เก็บสถิติมา ฉะนั้นก็เชื่อไว้บ้างก็ดี สีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งพลังงานนะคะ ไพ่ขึ้นมาอีกราศีหนึ่งนะ คุณจะมีแฟนเป็นนักกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย พลังงาน เป็นตำรวจได้นะคะ ไพ่ใบเนี้ย สถาปนิกได้นะเนี่ย ขึ้นมาราศีตุลนะคะ พลังงานเสน่ห์ของคุณกำลังดึงดูดใครให้เข้ามา สีราศีนะ ย้ำอีกครั้งนะคะ มีน ธนู มีน ธนู พิจิก ตุล วันเสาร์ วันอาทิตย์ พลังงาน ยินดีด้วย เนี่ย คุณไม่รู้จะเลือกอันไหนเลย พลังงาน มีตัวเลือก บางคนมีช้อยเนี่ย ดีทั้งคู่ ซ้ายก็ดี ขวาก็เด่น ค่อยๆดูค่ะ ความรักมันต้องใช้ใจ คุณรักคนไหนอะ แล้วคุณสัมผัสได้ว่าคนไหนรักคุณเสมอต้นเสมอปลาย คนนั้นล่ะเป็นคู่คุณ พลังงานนะคะ ก็ยินดีด้วยนะ ก็ประมาณนี้ ดูให้ดีนะคะ เลือกให้ถูกต้องนะ ไพ่ของความถูกต้องขึ้นมา ฉะนั้นคุณต้องใช้สติ ให้มากกว่าใช้ตาเนื้อนะคะ ใช้สมองกลั่นกรอง ใช้เวลาเรียนรู้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีใครเข้ามาแล้วหรือยัง สำหรับบางท่านก็เข้ามาแล้ว สำหรับบางท่านก็กำลังพูดคุยอยู่ เอาเป็นว่าตอนเนี้ย คุณมีเสน่ห์มาก ยิ่งคุณโฟกัสงาน อยู่กับงานค่ะ อยู่กับที่อ่ะ ตั้งใจทำมาหากินอ่ะ เนื้อคู่มันจะเข้ามาหาคุณเอง บางคนก็โผล่มาในโซเชียลเลย อยู่ดีๆก็โผล่มา แรกๆคุณอาจจะคิดว่าเป็นมิตรอ่ะ มิจฉาชีพอ่ะ พอคุยไปคุยมาคุณก็เซนได้ว่าไม่ใช่ AI นะ ตัวจริงนี่ อ่ะ ฉะนั้นก็ลองศึกษาดูใจดู รักข้ามขอบฟ้าก็ยังมีอยู่จริง แต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคู่นะ ฉะนั้นถ้าคุณไม่ประมาทมีสติเสมอ ยังไงซักคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน ก็ประมาณนี้นะคะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นนะ มีเสน่ห์ เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่โชคดีด้วย มีบุคลิกดี คือทุกอย่างดูดีไปหมด ฉะนั้นไอ้ความที่คุณมีพลังงานที่มันเป็นพลังงานบวกเยอะ มันก็ดึงดูด ทั้งของจริงของปลอมเข้ามา ฉะนั้นถ้าใครฮอตมากกว่านี้ หมายถึงว่าเข้ามาเยอะกว่าที่ไพ่ขึ้นนะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะมีละ คุณก็ยิ่งต้องดูให้ดี ดูให้ดีนะคะ ไพ่มันจะประมาณ Seven of Cups อะ คือมีหลากหลายมาให้คุณเลือกอะ มันก็มีทั้ง เพชร ทอง มันก็มีทั้งงูพิษอย่างเงี้ย บางคนอาจจะไปเลือกงูพิษ ซึ่งคิดว่าเป็นของแท้ ทำไปทำมาก็เป็นงูพิษฉกคุณอย่างเงี้ย ฉะนั้นคุณก็ต้องระวังให้มาก อันนี้เป็นห่วงนะคะ ก็เป็นห่วงก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ให้คุณใจฟูสักหน่อยเนาะ บางท่านก็อยากจะไม่อยากจะดราม่า อยากจะดูอะไรที่มันใจฟูฟิลหน่อย ก็ให้คุณได้รู้ตัวไว้นะ คุณเป็นคนที่มีดี มีดี มีคุณค่านะคะ คนที่รู้จักรักตัวเอง คนที่รู้จักทำมาหากิน คนที่ไม่รอคอยโชควาสนา คือไม่งอมืองอเท้าอ่ะ เบื้องบนท่านก็ต้องส่งคนที่คู่ควรมาให้คุณเมื่อถึงเวลา ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ยังไงซะก็ขอให้คุณได้เจอคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่เป็นคู่คุณจริงๆ สำหรับท่านที่ยังอยากจะมีความรักอยู่ หมอการเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็คืออยากจะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นั่นแหละ บางคนก็ยังไม่อยากจะมีหรอกเพียงแค่อยากจะรู้ไว้เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ตั้งรับ ได้เตรียมพร้อม ที่จะได้เจอกับคนที่จะเข้ามา บางคนจะเข้ามาทางสายงาน บางคนก็อาจจะเข้ามาทางสายงานเลย แรกๆคุณอาจจะไม่คิดอะไร เพราะว่าเป็นเรื่องงานไง คุยไปคุยมา เอ๊ะ ทัศนคติ นิสัย มุมมองความคิด คำพูดคำจา ชักเริ่มสนใจ มันก็มีนะคะ การที่เราสานสัมพันธ์จากจุดเริ่มต้นที่มันดูไม่มีอะไรอ่ะ มันอาจจะเป็นความรักที่แน่นแฟ้นมั่นคงยิ่งใหญ่ก็ได้ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ก็ขอให้ทุกท่านได้เจอความรักที่ดี ได้เจอคนที่ใช่ สำหรับคนที่ยังอยากจะมีความรักนะคะ บุญรักษานะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ